I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.
สวัสดีค่ะ ลูกหมีค่ะ อยู่ Power Station พระราม 9 นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำน้อง Fat Boy ค่ะ อันนี้ที่พี่เห็นเนี่ยคือ Fat Boy ปี 2022 นะคะ เนื่องมันจะมีความต่างตรงที่โลโก้ Fat Boy ปีอื่นๆ จะเป็นปีกคู่ แต่ปี 2022 เนี่ยจะมาปีกข้างเดียว
อือฮึ
ล้อแม็กตัน ในปีอื่นๆ ปีนี้นี่แม็กมีรูค่ะ Fat Boy ปี 2022 แม็กจะมีรู ถ้าเป็นปีอื่นๆ แม็กจะตันไปหมดนะคะ แล้วก็ล้อโตด้านหลังนี่เราดูล้อ 240 ค่ะ ล้อโตคือจุดขายของ Fat Boy ค่ะ ที่เมื่อกี้ลูกค้าที่เพิ่งไปลองมาที่เขาบอกว่าปกติคนจะพูดว่าล้อโตเนี่ยน่าจะขี่ยากเข้าโค้งยาก แต่พี่เขาขี่ไปเขากระโจมมาเมื่อกี้คือเขามารีวิวให้ฟังว่าขี่ดีมากเลย นุ่ม smooth แล้วก็เข้าโค้งง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะ นี่ฝาถังหลอก ไม่มีแล้ว ฝาถังหลอกไม่มีแล้วมีแต่ฝาถังจริง โช้คปรับความนุ่มได้เองจากมือนะคะ ปรับความนุ่มได้เองฮาร์เลย์เขาแต่ละปีเขาจะไม่เหมือนกัน ก็คนที่สะสมก็เลยจะชอบรถฮาร์เลย์มาต่อไปเป็น Fat Bob ค่ะ Fat Bob ตัวนี้เป็นรถที่ขี่ดีที่สุดในทุกตระกูลของฮาร์เลย์เพราะว่านวัตกรรมสนามมาแล้ว ดูที่ล้อเลยนะคะพี่ดิสเบรกคู่โช้ค upside down ดูขนาดของล้อ มันทำให้เข้าโค้งแบนโค้งได้มากที่สุด เรียกได้ว่าถ้าพี่ชอบเป็นสายสปอร์ต สายชอบลงสนาม Fat Bob เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในทุกรุ่นเลยค่ะ เฟรมเดียวกับ Fat Boy ก็คือเป็นตระกูล Softail เหมือนกัน ไซส์เท่ากัน แต่ถังน้ำมันเล็กกว่า แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตมากกว่า ถ้าง่ายๆคือเนี้ย sport cruiser อันนี้คือ cruiser
อะไรคะรุ่นนี้
อันนี้ Sportster S ค่ะ จุดขายของเขาก็คือเครื่องใหม่ค่ะ Revolution Max ค่ะ ถังน้ำมัน 12 ลิตร มีขนาดเพรียวกระชับ ทั้งรถเนี่ย รถทั้งคันเนี่ยหนักแค่ 220 ค่ะ 220 กิโล เพราะฉะนั้นขับง่าย ขับในเมืองสบาย control สบาย แล้วก็แต่งแนวสปอร์ตมาแล้ว ที่จะเห็นว่ากระจกปลายแฮนด์ท้ายสั้นมาแล้วเรียบร้อยเหมาะตอบโจทย์วัยรุ่น ใช้ได้เลยค่ะ
In audio.